อ่าไอ้เจ้าทาชิ ลูกเจ้าแซน นี่ น่าจะแปดเดือน ย่างเข้าเก้าเดือนครับ ตัวผู้ ชื่อทาชิ วากิว ลูกเจ้าแซน ได้แปดย่างเก้าเดือน ตัวลำตัวยาวๆ ครับ ส่วนทางโน้นกินนมก็ ลูก ลูกเจ้าโยชินะครับแม่เล่ ตัวผู้นะครับสวยๆกำลังกินนมอยู่ ลูกเจ้าโยชิ แม่เล่นะครับ อันนู้นพี่สาวนะครับข้างหลัง พี่สาว อันนี้ท้องแล้วท้องเจ้าแซน นะครับพี่สาว เป็นบีฟมัตเตอร์ผสมเล่นี่แม่นี้นะครับ ผสมเล่ แม่เล่ลูกบีฟตอนนี้ก็ผสมวากิวต่อ นะครับออกคอยดูนะครับ ก่อนปีใหม่นี่น่าจะ คลอดนะครับอันนี้โยลูกโยชิลำตัวนะครับ ลำตัวกว้างๆไหล่กว้างๆ เนื้อ เนื้อขา นะครับมาสวยครับลูกโยชิตัวนี้ ตัวผู้นะครับ กำลังกินนมอยู่ สวยๆ แผ่นหลัง แผ่นหลังมาดีนะครับ โอ้บั้นท้าย บั้นท้ายสวยๆ แผ่นหลังนะครับ อันนี้สองอาทิตย์เศษๆนะครับ ดู ครบหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง เดือนที่สองเป็นยังไงนะครับดูแผ่นหลัง หน้าหนาแผ่นหลังหน้าหนา กินนม ลูกโยชิ อันนี้มาอัปเดตให้ เอฟ ซี พี่น้องชาววัวได้ชมกันนะครับ ความเคลื่อนไหวแต่ละวัน ของเจ้า ของลูกโยชิ อันนี้ก็ ลูกเจ้าแซน ครับ ไอ้ทาชิไอ้ตัวเนี้ย ชื่อทาชิ ดำดำ ลำตัวยาวๆครับ แปดเดือนย่างเก้าเดือน นะครับ กำลังกินอาหารอยู่ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ นะครับ สี่โมงครึ่งนะครับ ถ่ายทำมืดแล้วใกล้จะมืดแล้ว บรรยากาศฝนใกล้จะตก สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี แค่นี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ